ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ พระผงสุพรรณ เนื้อครูดูง่ายที่สุดนะฮะ เพราะว่าองค์นี้เป็น เนื้อสีขาวนะครับ ความเป็นที่เป็นเนื้อสีขาวเนี่ย ทำให้ มวลสารต่างๆปรากฏชัดเจนมากนะครับ นะ ทั้งคราบ รักหรือคราบยางไม้เนี่ยครับนะฮะก็จะชัดเจนนะฮะเพราะว่าสีดำ ตัดกับสีขาวใช่ไหมครับ แล้วก็มีคราบน้ำว่านสีเขียวๆนะฮะ สีเหลืองๆ แล้วก็มีสีแดงๆปนอยู่เป็นจุดๆนะครับ นี่ลักษณะของคราบน้ำว่านนะฮะ แล้วก็มีคราบปูน นะทับอยู่บนคราบยางไม้อีกทีนึงนะ ด้วยความที่ก็เป็นสีขาวเนื้อเขาก็จะ ทำให้มองเห็นมวลสาร ที่ปรากฏนะฮะชัดเจนนะฮะ ทั้ง นวลมนเหี่ยวฉ่ำนวลแพร่นะครับอันนี้นี่เม็ดนี้ก็แพร่นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นชัดเจนมากนะครับนี่คือ เรียกว่าพระผงสุพรรณเนื้อครู ดูง่ายสวยด้วยนะครับ ลองดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเห็นว่า มีลักษณะของลายมือมีเนื้อปลิ้นกันฮะชัดเจนนะฮะ เนื้อปลิ้นแล้วก็ลายมือนะครับ ลายมือที่กดนะฮะ มีลักษณะความเหี่ยวนะมีรัก อยู่อย่างไม้แล้วก็มี คราบปูน ทับอยู่บนรักนะครับ แล้วก็มี ความกร่อน มีคราบน้ำว่าน คราบน้ำว่านหลายสีนะฮะ สีแดงก็มีนะครับ สีเหลืองเขียวๆก็มีนะครับ แล้วก็มีลักษณะของมวลสาร นะ อยู่บนผิวกร่อนนะชัดเจนนะ มีความมนนะครับ ลักษณะที่ ถือว่าดูง่ายทีเดียวนะครับ แล้วก็ ด้านข้างจะมีรอยตัดนะ ตัดมานะฮะ จากซ้ายไปขวานะครับ เนี่ยองค์นี้จากซ้ายไปขวาแล้วก็โค้งลงนะครับ แล้วก็มีคราบต่างๆครบถ้วนนะฮะทั้งยางไม้ทั้งคราบปูนน่าดูดีๆจะอาจจะมีคราบกุอยู่ด้วยนะฮะ แล้วก็มีคราบ น้ำว่านนะ งอกขึ้น ทุกจุดนะครับหลายจุดนะฮะ ทั่วไปนะครับ ดูด้านล่างนะครับก็จะเห็น ส่วนของเนื้อที่เป็น ของคราบน้ำว่านนะฮะแล้วก็มี คราบรักนะฮะมีความเหี่ยวการงอกของ น้ำว่านนะฮะ มากมายนะสมบูรณ์ทีเดียว นะครับ อีกด้านหนึ่งครับนะนี่ก็รอยตัดจาก ซ้ายไปขวาเหมือนกันนะครับนะตัดไปแล้วก็โค้งลงนะครับ ลักษณะการตัดสวนกันนะฮะ ด้านโน้นกับด้านนี้ตัดสวนทางกันนะครับแสดงว่า หมุนมีการหมุนพระแล้วก็ตัดนะครับประมาณนั้นนะครับ ส่วนที่หน้านะครับหน้าจะเห็นชัดว่า มีความเหี่ยวในตัวพุทธศิลป์นะครับมีความเหี่ยวในเนื้อนะครับ พลิ้วเลยครับนะฮะ เส้นหูนี่พลิ้วลงมานะครับ แล้วก็ตรงหน้าก็ เหี่ยวหมดเลยนะครับมีมวลสาร6ลักษณะชัดเจนนะ มีความเหี่ยวของคราบยางไม้ความเหี่ยวของคราบปูน นะครับเหี่ยวฉ่ำนวล ใน ทุกจุดนะครับ ที่วงแขนนะครับก็จะเห็นจุดสำคัญ ก็ทรงของวงแขนแล้วก็มี จุด ที่เป็นตำหนิที่เราใช้ดูในพวกพิมพ์ หน้าแก่นะครับก็คือจุดตรงนี้นะครับนะ แล้วก็จะมีเส้นจริงๆมีเส้นลางๆอยู่นะครับแต่ภาพนี้ไม่ชัดนะฮะ ด้านล่างนะฮะจะมีเข่าแล้วก็มี เม็ดตัวนี้ที่เขาเรียกกันว่าเป็นกำไลข้อเท้านะครับ นะฮะ นี่ก็แล้วก็มี ลักษณะของขา แล้วก็การวางแขน ความโค้งของแขนขวานะครับนะฮะ ความเหี่ยวฉ่ำนวลครบทุกมิติครับ นะ จุดที่ดู ง่ายแล้วก็ทำยากที่สุดก็คือ ตรงเกศครับนะ ไปเห็นผงสุพรรณนะถ้ามีโอกาสจะดูนะครับ ดูที่เกศเลยนะครับจะมีชั้นครบนะครับ ชั้นนอกสุดก็จะเป็นคราบกรุนะจะปรากฏอยู่ลางๆเนี่ยประมาณแถวๆนี้นะครับ แล้วก็มีคราบปูนขาวๆใช่ไหม แล้วก็มีคราบยางไม้หรือรักนะครับ แล้วก็มีคราบน้ำว่านนะ เนี่ยครบอยู่ตามนี้นะครับนี่ฮะเป็นส่วนที่ทำยากที่สุดนะครับ อยู่ในซอกของเกศอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงหน้าอกก็จะเห็นมวลสาร6ลักษณะชัดเจนนะครับ นะตรงวงแขนวงขานะครับวงแขนและวงขาตรงนี้ ก็จะปรากฏลักษณะความเหี่ยวฉ่ำนวลนะ การกร่อนของมวลสารนะครับต่างๆนะ ไม่ว่าที่แขนขวามือขวานะครับ และที่เข่าซ้ายนะ จะเห็นชัดเจนนะว่าส่วนนี้เป็นส่วนนูนเมื่อกร่อนแล้วมวลสารจะปรากฏชัดเจน ในกลุ่มเนื้อขาว มวลสารจะ เห็นได้ชัดนะฮะเพราะพื้นฐานพื้นเป็นสีขาวนะครับ ตรงที่จุดที่จะเห็นคราบกรุได้ง่ายที่สุดก็คือตรงซอก อีกจุดหนึ่งนะฮะจริงๆตรงเกศก็ดูได้แล้ว แต่ว่าตรงซอกแขนซอกหน้าอกเนี่ยครับจะเห็นมีลักษณะ เว้าลงไปอันนี้ก็จะมีคราบกรุคราบยางไม้คราบปูนคราบน้ำว่านนะฮะ ปรากฏให้เห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็ตรงเศียรนะครับตรงเศียรก็จะมีความเหี่ยวให้ชัดเจนนะ มีความเหี่ยวในทุกระดับนะครับนี่คือวิธีการสังเกตนะครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของ เนื้อเกิน ตรงซอกหน้าอกนะด้านซ้ายนะครับนะสองเม็ดนี้นะครับแล้วก็เม็ดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นส่วนเนื้อเกินออกมาจากบล็อกนะครับ นะเป็นบางบล็อกนะครับไม่ใช่ทุกบล็อกนะครับ นะตรงความเหี่ยวของเศียรนะครับ แล้วก็ความซับซ้อนของชั้นต่างๆมากมายนะครับ มีความนวลความเหี่ยวในทุกจุดทุกระดับนะฮะ แม้กระทั่งบนพื้นผิวก็จะเหี่ยวนะครับ นี่เรียกว่าเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ แล้วก็จุดหนึ่งด้านหลังเมื่อเราซูมเข้าไป เห็นความเหี่ยวของลายมือนะครับ แล้วก็มีคราบน้ำว่านคราบปูนนะ เห็นชัดเจนมากนะครับนี่คือวิธีการดู นะคราบน้ำว่านก็มีหลายสีนะฮะมีสีแดง สีเหลืองหรือสีเหลืองอมเขียวนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ พวก ดูรอบๆแล้วจะเห็นว่ามี คราบน้ำว่านสีแดงนะครับ คราบ รักสีดำนะแล้วก็เหลืองๆคราบน้ำว่านโดยทั่วไปนะ คราบน้ำว่านอย่างน้อยมีสองสีนะเหลืองอมเขียวกับแดงนะครับ นี่ก็คือลักษณะวิธีการดูพระผงสุพรรณนะฮะเนื้อปลิ้นจะมีมวลสาร จะต้องกร่อนและมีมวลสารชัดเจนนะครับ นี่ก็คือลักษณะวิธีการดูพระผงสุพรรณ หน้าแก่เนื้อครูดูง่ายเนื้อสีขาวนะครับ ถ้าเนื้อสีอื่น จะดูยากขึ้นมาหน่อยนะเพราะว่า สีพื้นก็เป็นสีเข้ม ถ้าดูยากที่สุดก็เป็นสีดำนะฮะ สีดำนี้จะกลืนหมดทุกสีทุกอย่างเข้าไปทำให้ดูยาก แต่ในกลุ่มที่เป็นเนื้อขาวนี้จะดูง่ายครับ นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ